นะครับ เกิดสมมติฐานขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู 2 แบบนะ แบบต่อแบบ 12 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์นะครับผมเนาะตัวไหนมันจะทำงานนะครับผมนี่คือผมต่อในระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับเนาะ ปรากฏว่า ชาร์เจอร์ตัวนี้นะครับจะไม่ทำงานนะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับผมเนาะคลิปนั้นผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับผม สวัสดีครับผมอีกสักคลิปนะครับกับ ตัวชาร์เจอร์นะครับ ตัวพี่ดำตัวนี้นะครับกับรุ่นนี้เลยนะครับ CM6024Z นะครับผม ตัวนี้เลยนะ ซึ่งผมทำคลิปที่แล้วแล้วผมต่อให้ดูรีวิวให้ดูแล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ ผมรีวิวไปคลิปนั้นนะครับ ก็คือผมต่อเป็นแบตลูกเดียว 12 โวลต์นะครับ ปรากฏว่า ชาร์เจอร์ตัวนี้นะครับจะไม่ทำงานนะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับผมเนาะคลิปนั้นผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ผมนึกว่า ต่อแบต ลูกเดียว 12 โวลต์แล้วมันจะทำงานนะครับ ผิดคาดนะครับ พอผมมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ผมข้องใจมากเลยนะครับสำหรับคลิปนั้นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจก็กลับไปดูได้นะ ผมรีวิวคลิป เปิดกล่องตัวชาร์เจอร์ตัวนี้ไว้แล้วนะครับผมเนาะทีนี้นะครับผมก็เลยจะมาลองทำอีกคลิปหนึ่งนะครับตัวนี้นะ อันนี้คือผมต่อในระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แบตเตอรี่ลูกเดียวนะครับเนาะ สังเกตนะครับที่หน้าจอนะครับผมที่หน้าจอนะ เดี๋ยวจะไปช้าๆกันหน่อยนะครับผม ที่หน้าจอนี่นะครับ คือ ตอนนี้คือผมยังไม่ได้เปิดแผงนะ แผงมันยังไม่ได้ทำงานนะ ตัวนี้นะครับผมเนาะ หรือผมอาจจะตั้งค่าผิดนะครับ แต่มันอ่านแบตได้นะ แบตมัน 12.9 ตอนนี้คือแบตมันเต็มอยู่ผมต่อลูกเดียวนะ แต่ นี่นะครับผมมันเป็นรุ่น 24 โวลต์นะครับ 24 ต่อแบตได้ถึง 2 ลูกนะครับ 24 โวลต์ 60 แอมป์นะครับ ผมข้องใจนะครับว่าต่อลูกเดียวนะครับ ทำไมมันชาร์เจอร์มันไม่ยอมทำงานนะครับ มันยังขึ้นเป็นรูปพระจันทร์อยู่นะครับ มันไม่ยอมชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ หรืออีกสาเหตุหนึ่งนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่ผมเต็มก็ได้นะครับผมเนาะทีนี้นะครับเกิดสมมติฐานขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะต่อให้ดู 2 แบบนะ แบบต่อแบบ 12 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์นะครับผมเนาะตัวไหนมันจะทำงานนะครับผม เนาะเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ผมอาจจะตั้งค่ามันผิดก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ ตัวนี้คือผมต่อ 12 โวลต์อยู่นะ ตอนนี้คือมีรูปพระจันทร์ขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวผมจะสับเบรกเกอร์ขึ้นเนื่องจากว่าผมต่อเบรกเกอร์ต่อแผงโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ ผมต่อเป็น 400 วัตต์นะครับ 400 วัตต์แผงหนึ่งนะครับ เป็นแผงฮาฟเซลล์นะครับผม เนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูก่อนนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะ ผมข้องใจนะครับว่าเอ๊ะทำไมต่อ 12 โวลต์เข้าไปแล้ว ชาร์เจอร์มันไม่ยอมทำงานนะครับผมเดี๋ยวต่อให้ดูนะเดี๋ยวผมวัดแผงก่อนนะครับว่าตอนนี้แรงดันมันมาเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ38 39นะประมาณนี้เลยนะครับเวลานี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผม นี่นะครับ 38.48 นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ 38.46 47 ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเนาะ38 โวลต์นะครับมันมานะ แรงดันมาจากแผงนะครับผม แรงดันมาจากแผง นี่นะครับ 38.45 นะ เดี๋ยวผมจะลอง นะครับไอ้สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับสังเกตรูปพระจันทร์นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมันเข้านะครับมันต้องรูปพระจันทร์มันจะต้องหายใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะ on เบรกเกอร์นะครับปึ๊บนี่นะครับผม มาแว็บหนึ่งนะครับมาแว็บหนึ่งก็ชาร์เจอร์ไม่ทำงานนะครับไม่รับแผงเลยนะครับไม่รับไฟจากแผงเลยนะ นี่นะครับ ผมสับเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะ ว่าไฟมันมาจริงนะครับผม เพื่อนสังเกตที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน เป็นมัลติมิเตอร์ดีกว่านะครับมันจะได้เห็นชัดๆเนาะนะครับตอนนี้คือผมต่อแบตลูกเดียวนะครับผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับแผงก็คือผมวัดให้พี่ ให้เพื่อนๆดูแล้วนะเดี๋ยวผมวัดดูอีกรอบก็ได้ เดี๋ยวผมจะใช้ มัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับตัวคิริสึนะครับ เป็นตัววัดนะครับวัดแรงดันนะ ผม วัดแรงดันให้ดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันมาจากแผงก่อนนะเดี๋ยว สับเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็คือมันตะกุกตะกักนะครับ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนเห็นเลยนะครับว่าคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับ ผมรีวิวผิดพลาดไปนะครับผมก็เลยมาคิดฉุกคิดได้ว่า มาลองต่อดู ผมจะติดตั้งนะครับติดตั้ง เป็นระบบแสงสว่างในคอกวัวผมก็เลยเอาลองมาต่อดูแบตลูกนึงแต่ปรากฏว่า รูปพระจันทร์มันไม่หายนะครับผมตัวนี้นะ แบตก็ ถ้าเกิดแบตเต็มมันต้องรูปพระจันทร์มันต้องหายนะครับผมเนาะมันต้องชาร์จเข้ายังไงมันต้องชาร์จเข้านะครับเดี๋ยวมาดู แรงดันจากแผงก่อนนะครับผม แรงดันจากแผงนะครับ นี่นะครับมาที่ 38.41 โวลต์นะครับนี่นะครับ นี่ครับแรงดันจากแผงนะครับแผง 400 วัตต์นะ โมโนฮาฟเซลล์นะครับผม 400 วัตต์นะครับ สับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ สังเกตนะครับนี่นะครับ รูปพระจันทร์ไม่หายนะครับที่หน้าจอนะนี่นะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับว่าไฟมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยววัดให้ดูเลยนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจิ้มตรงนี้เลย บวกลบตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับไฟมันเข้าจริงนะครับผม นี่นะครับ 38.3536 นี่นะครับ ไฟเข้านะครับผมไฟจากแผงไฟจาก PV เข้าชาร์เจอร์นะครับแต่ว่าทำไมรูปพระจันทร์มันไม่หายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดนะครับแรงดันลงแบตเตอรี่ดูนะครับว่ามัน แรงดันที่มันชาร์จลงแบตเตอรี่เนี่ยมันจะขึ้นไหมนะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูกันครับผม ขึ้นอยู่นะครับ12โวลต์ 12.9 นะครับเหมือนที่หน้าจอเลยนะครับ นี่นะครับ 12.97 96 97 อันนี้ 12.9 นะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ 12.96 นะครับเหมือนกันนะครับ ในหน้าจอกับตัว หน้าจอมัลติมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดตัว แบตเตอรี่ดูก่อนนะเดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมวัดแบตเตอรี่ดูก่อนนะ 12.97 98 96 ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เหมือนกันนะครับกับหน้าจอนะหน้าจออ่านเหมือนกันนะครับ 12.9 อันนี้ก็ 12.96 นะครับ เนาะตัวนี้มันอ่านได้แค่จุดทศนิยมเดียวอันนี้อ่านได้2จุดทศนิยมนะครับตัวนี้นะครับผมน่าจะใกล้เคียงกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเบรกเกอร์ขึ้นครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น97นะครับ96 97ประมาณนี้นะครับผมนี่ครับ นี่นะครับ แต่พระจันทร์ไม่หายนะครับยังมีรูปพระจันทร์อยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะกดไปดูนะครับนี่นะครับ PV นี่ก็ PV ก็ขึ้นนะครับแต่มันขึ้น00แอมป์นะครับน่าจะเต็มแบตน่าจะเต็มแล้วนะครับผม เนาะนะครับ PV มันยังเป็น off อยู่นะ 13.1 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาเบรกเกอร์ลงนะครับมันจะขึ้นยังไง มันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนะครับไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับนี่นะครับ PV ก็ยัง off นะครับ นี่นะครับก็ยังเป็นรูปพระจันทร์อยู่นะ เดี๋ยวลองสับเบรกเกอร์ขึ้นอีกรอบหนึ่งครับว่ารูปพระจันทร์มันจะหายไหม หายนิดเดียวครับ ขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ มาเป็นรูปพระจันทร์อีกนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะลองต่อ แบต2ลูกดูนะครับเป็นระบบ24นะครับนี่นะครับผมเตรียมไว้แล้วนะ นี่นะครับแบต2ลูกนี้นะ เป็นระบบ24โวลต์นะครับโดยผ่านเดี๋ยวผมจะต่อผ่านตัว สายไฟเส้นนี้นะครับที่ผมเตรียมไว้แล้วนะนี่นะครับผมเนาะ การต่อ24ก็คือบวกเข้าลบนะครับนี่นะครับ บวกเข้าลบแล้วก็มันจะเหลือคู่หนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งจะเป็นบวกฝั่งหนึ่งจะเป็นลบก็เข้าชาร์เจอร์เลยนะครับผมต่อง่ายๆนะต่อ24โวลต์นะครับผมสำหรับแบตเตอรี่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมขอเสียบสายไฟแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมต่อเป็นระบบ 24 แล้วนะครับนี่ครับสังเกตนะครับ ตัวนี้ก็คือบวกลบนะครับจ้ำเข้าหากันเลยนะครับผมแล้วก็จะเหลือฝั่งหนึ่งนะครับเหลือฝั่งหนึ่งเป็นลบเหลือฝั่งหนึ่งเป็นบวกนะครับก็จะเอามาเข้า charger นะครับแบตเตอรี่นี่นะครับบวกกับลบนะ เพื่อนๆอาจจะไม่งงนะครับไม่งงนะครับผมตอนนี้คือระบบเป็น24แล้วนะแต่ในหน้าจอมันอ่านค่าได้26 26 25.9 นะครับ โวลต์นะครับนี่นะครับก็ตีไป26นะครับตอนนี้มันลดลงมาเหลือ 20 25.9 นะครับผมเนาะเมื่อกี้มันอ่านได้26นะครับผมเนาะ ตอนนี้คือ ทุกอย่างก็คือทำเหมือนกับที่ผมทำรอบแรกนะคืออยากให้เพื่อนดูนะครับตอนนี้คือผมต่อ24แล้วนะระบบ24นะครับผม เมื่อกี้ผมต่อระบบ12โวลต์นะครับ ทีนี้รูปพระจันทร์มันไม่หายนะครับแสดงว่า ระบบตัวนี้นะครับระบบ charger ตัวนี้ผมคิดว่ามันจะเริ่มทำงานที่24โวลต์หรือเปล่านะครับระบบ24หรือเปล่านะอ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับสับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ดู เพื่อนๆสังเกตรูปพระจันทร์ตรงนี้นะครับว่ามันจะหายไหมนะอ่ะ เมื่อกี้12โวลต์นะครับ ไม่หายนะสับเบรกเกอร์ขึ้นแล้วไม่หายอ่ะลอง24ครับดูครับว่ามันจะหายไหมอ่ะสับเบรกเกอร์ขึ้นครับ นะครับ24โวลต์ต่อ24มานะครับผม นี่นะครับรูป พระอาทิตย์กับรูปแผงโซลาร์เซลล์มานะครับผมนี่ครับโวลต์ขึ้นเลยนะครับตอนนี้คือ27 26 27ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับผม ถ้าต่อในระบบ24นะครับมันทำงานนะครับมัน protect นะ ตัวนี้นะครับผมนี่ครับ protect นะปกตินะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า มันชาร์จลงแบตนี้ประมาณกี่แรงดันกี่โวลต์นะครับผมนะ สังเกตตัว ในหน้าจอของคิริสึดูนะครับผมเนาะ นี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดแบตเตอรี่ดูนะ บวกกับลบนะครับผม นะครับ27นะครับ เห็นไหมครับ27สวิงขึ้นสวิงลงนะครับ 27.45 นี้อันนี้มันน่าจะกำลัง ชาร์จหรือเปล่านะครับอีกอย่างหนึ่งแบตอาจจะเต็มแล้วก็ได้นะครับมันก็เลยสวิงขึ้นสวิงลงครับประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมแค่มาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ชาร์เจอร์ตัวสีดำตัวนี้นะครับที่ผมทำคลิปรีวิวไปรอบที่แล้วนะครับเพื่อนๆ สามารถกลับไปดูได้นะอันนั้นผม test ในระบบ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นะครับและทีนี้นะผมคิดว่ามันทำงานนะครับ ไม่นะครับมันไม่ได้ทำงานในระบบ 12 นะตัวนี้มันทำงาน 24 โวลต์นะครับนี่ครับรูปพระจันทร์ขึ้นเลยรูป พระอาทิตย์กับรูปแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นเลยนะครับมันก็ทำงานปกตินะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดเมนูให้ดูนะครับ นะครับ PV ตอนนี้มันไม่ขึ้นอยู่แล้วนะครับคือขึ้นอยู่นะครับ ก็หมุนไปหมุนมาอยู่นะครับ ได้ 3 แอมป์อยู่นะเมื่อกี้นะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเนื่องจากผมคิดว่าแบตเตอรี่น่าจะเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ขึ้นแอมป์นะครับขึ้นนะ ขึ้น2ถึง3 4 แอมป์เลยได้อยู่ครับผม PV มานะครับผม แอมป์ก็มานะครับ แรงดันก็มานะครับโหลดก็ไม่ได้เปิดนะครับ PV นะครับ แอมป์นะครับ ก็ผมตั้งให้มันตัดอยู่ที่ 27 โวลต์นะครับผม เนื่องจากมันน่าจะเต็มแล้วมันก็เลยตัดนะครับผมเนาะ PV off นะครับ เนาะ ครับก็ฟังก์ชันก็เหมือนทั่วไปครับกับ charger ตัวสีดำตัวนี้นะครับผม แต่มันจะทำงานได้นะครับ ตั้งแต่ต้องต่อระบบ 24 ให้มันนะครับ ถ้าต่อ 12 เนี่ย มันจะไม่ทำงานเหมือนที่ผม ทำให้ดูแล้วนะครับ เปรียบเทียบให้ดู 2 อย่างเลยนะครับ คลิปนี้นะ ทั้งระบบ 12 กับระบบ 24 โวลต์นะครับผมเนาะ มันทำงานได้นะครับ 24 โวลต์นะ ต่อ 12 นี่คือไม่ protect นะครับ charger จะไม่ทำงานนะตัวนี้นะครับผม รูปตัวนี้ มันจะไม่ขึ้นนะอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองสับเบรกเกอร์ลงอีกรอบหนึ่งสังเกตรูปตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือเปรียบเสมือนว่า ไฟจากแผงนะครับ PV จากแผงแรงดันจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันยังไม่มานะครับ หรืออาจจะเป็นเวลาค่ำนะครับ สมมุติว่าเราสับเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ สังเกตนี้นะครับ นี่ครับมาเลยนะครับ นี่นะครับ แรงดันจากแผงนะครับ PV จากแผงมาเลยนะครับ โชว์เลยนะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้นะครับ ผมมาทำแก้ตัวแล้วกันนะคลิปที่แล้วนะครับ ผมพลาดไปนะครับ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็เลยมาแก้มือนะครับสำหรับตัวพี่ดำตัวนี้นะครับ ผมเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานในคอกวัวนะครับ ผมจะทำเป็นระบบแสงสว่าง ในคอกวัวนะครับ ใช้หลอดไฟประมาณ2หลอด3หลอดนะครับ ผมเนาะ แล้วมาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่2ลูกนี้นะครับ ว่ามันจะถึงสว่างไหมนะ เดี๋ยวผมขอเวลาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวขอเวลาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาก่อนนะครับ นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมว่าผมติดตั้งแล้วเนี่ย มันจะใช้งาน work ไหมกับตัว charger ตัวสีดำตัวนี้นะครับ ผมเนาะอ่ะฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าผมพูดไม่เป็นสาระนะครับ พูดวกไปวนมานะครับเนาะต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาพูดนะครับ ผมเนาะโอเคครับผม สวัสดีครับ